สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำความสะอาดบ้านของเจ้าตือกันนะคะ นั่นก็คือกบยักษ์นั่นเอง <laughs> แต่ว่าตอนนี้คือได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งนะคะ น้องน่าจะอึเต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันเถอะ ไปค่ะโอ้ แทนแทน กลิ่น <laughs> นี่กลิ่นใช่ไหม นี่กลิ่นอึใช่ไหม ตากล้องลองส่องกล้องลงไปนะคะ ว่าทำไมฟ้าถึงพูดว่าทำไมมันมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งนะคะ นี่ วิธีการทำความสะอาดบ้านของน้องกบนะคะ เราก็จะนอนกล่องลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะ นี่ ขออนุญาตเอาอุปกรณ์ออกมาก่อนนะคะ แล้วเราก็จะฉีดน้ำ เพื่อที่จะไล่น้ำอื้อน้องออกไปนะคะ <laughs> เจ้าฟ้าช็อปก็เดินมา นี่ แบบนี้เลยนะคะทุกคน เราก็ฉีดทำความสะอาด นี่ แล้วอื้อน้องเนี่ยก็จะไหลออกไปตามที่เราฉีดน้ำเลยค่ะ โอ้โห สะบัดน้ำเต็มขาเลย นี่นะคะ เราล้างน้องออกเสร็จแล้วเราก็นี่ตั้งเหมือนเดิม แล้วเราก็เอาอุปกรณ์พวกนี้มาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำให้น้องเหมือนเดิม เปิดน้ำแรงไป ไม่เต็มสักที <laughs> น้ำไม่เต็มสักที โอเค เราก็ใส่เข้าไป ตอนนี้เราก็ล้างทำความสะอาดให้น้องนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ปูพื้นไว้ให้น้องนะคะ ไปแล้วไปแล้ว ไปไหน ว้าว ตัวใหญ่มากเลยนี่นะคะ กบยักษ์ เจ้าตือตัวใหญ่มากเลย จะเท่าหน้าฝาแล้วนะคะเนี่ยดู ตอนนี้นะคะเจ้าตือเนี่ยมีอายุ1 ปีแล้วนะคะทุกคนซึ่ง1 ปีนี่ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะเห็นไหมเท่าฝ่ามือฟ้า2 อันรวมกันอุ้มน้องอยู่เลย ไปเดี๋ยวเราล้างเนื้อล้างตัวน้องแล้วก็เอาน้องใส่กล่องเลยนะคะ สุดยอดความดื้อ อุ้ยฉี่ มันฉี่เมื่อกี้น่ะ แต่ฉี่น้อยเดียว ปึ๊บ เกาคางได้ไหมไม่สวมมือใช่ไหม ตกใจนะ คุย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 ขี้ดื้อ ค่ะ สำหรับภารกิจการทำความสะอาดบ้านน้องกบยักษ์นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฟ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเอ็นดูเจ้ากบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฟ้ากับเจ้าตื้อก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย